เพลงชีส เอ้า เพลงชีสเฉย
เพลงชีส
ขึ้นมานะ มาปั่นวิวให้กับ Baby Monster กันค่ะทุกคน ตอนนี้ยอดวิว 156 ล้านคนแล้วทุกคนลงเมื่อ3 สัปดาห์เอง 156 ล้านแล้วทุกคน Baby Monster เก่งมาก เฮ้ยเก่งสุดๆเลยอะ เฮ้ยทุกคน Baby Monster เก่งมาก คือแบบว่า ตอนนี้ Rasta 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 baby on a monster Mono Mono I see you and Salomo you got what you know hu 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 Bible unchara uchangi unchara insisa I got you know got a magazine Hina always some pula oh what da oh my la yeah you wasting nothing yet got the mouth got she's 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 yeah B B O M O A she's oh she's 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 yeah got the mo gone yeah hara shikam baby do ram room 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 ini gini jum wrong but you're jum wrong pum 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 ba what I get out of the let it ain't sing some ring อะไรก็ใส่อ่ะวิ so sing อะไรมาดิ Shish shish Many of breaks no habit but boom boom she missing แบบพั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 บสมัย kick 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 มาสกาฮะไม่เพื่อนสมา Pina oh why some need oh what da oh my love yeah you wasting nothing yeah got the mouth got she's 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 yeah B B O M O A she's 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 yeah got the mo gonna unga uchangwa 이제 매참 되니까 점점이 무실음 니 점점 낸다 난저 una 올라갈로 파루코디코디코 하나 하위야 라이라베 on to run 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 let's go.
B A B Y M O N girlfriend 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 B A B Y M O N girlfriend girlfriend girlfriend. ทุกคนก็คือเพลงชีนะคะ แล้วก็คือได้ยินมาข่าวป้าออกข่าวๆเลยนะ ทุกคนว่า มันมีคู่แข่งกับ Baby Monster อันนี้ก็เชื่ออยู่แล้วว่า Baby Monster จะชนะขาดนะคะ เพราะว่า คือแบบว่าเพลงก็จำง่ายก็เพราะดีนะคะทุกคน มันมีค่ายอีกค่ายหนึ่ง วงอีกวงหนึ่งนะคะ ไปฟังเพลงของวงไอริสกันนะคะ ก็จะมารีวิวทั้งสองวงแบบไม่อวยเลยค่ะ เรื่องเพลงเรื่องเสียงสดเลย เพลงไอริส มันไม่ใช่เพลงไอริสนะทุกคน มันคือวงไอริสนั่นไปค้นหาเพลงไอริส
เพลงไอริส
เจออะไรก็ไม่รู้เจอเพลงเก๋ๆวงไอริส โอ้ทุกคนนี้ปวดหัวมาก
วงไอริสอ
มันขึ้นยากมากทุกคน อ่ะเขียนเพลงวงไอริสกันนะคะทุกคน มันขึ้นยากมาก นี่ผมไม่รู้ว่าจะค้นหายังไงนะคะ ถ้าอยากจะฟังนี่ต้องฟังใน Spotify อย่างเดียวป่ะทุกคนหรือว่าใน YouTube มันฟังไม่ได้ เนี่ยทุกคนเจอเพลงอะไรเนี่ย โอ้ยทุกคนจะ ไปค้นหาเพลงไอริสก่อนอย่างแรกเลยนะ ผู้ติดตามของวงดนตรีไอริสเนี่ยมีแค่ 7.66 แสนคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเพลงเขาว่าไม่อะไรหรอกนะ ก็ดีมั้งดูมาแล้วก็ฟังมาผ่านๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้มีโอกาสไปฟังเพลงเต็มหลายรอบแล้วอุ้ยโฆษณาเบมอนโฆษณาเบมอนโฆษณาเบมอนมาไอ ไปซื้อเป๊ปซี่กินตามสาวๆ ทั้ง7คนน่ารักมาก น่ารักเกินไปบอยคือน่ารักน่ารักเกินไปไหม คือโฆษณาขึ้น I got you car gas แบบอะไรมิมมิมมิมเอ็มเกมมาจีเอ็มเกมมาจีฮะอะอีกมาจายังเจ้าในว่าโซ ลากาสนาโรยอ อาสอาจริงๆแม่เลยไม่มีนี่ไงนี่ไงปืนสิมาละ มันมีสิ่งมันไม่ได้ไม่รู้ โอเคอ๋อ อยู่นิ่งไม่ไม่ที่น้องหาแก This time I want you you เป็นไงวะ you like it sick daddy you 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 super girl you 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 like it sick daddy super girl sick daddy Baby you know I C C C Let's go, let's go, let's go, let's go. This style, this style นะ I want you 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 like it sick daddy you you ฟังไม่จบนะคะ อันนี้คือไป ก็คือทั้งสองวงที่ฟังมานะทุกคนเรื่องของตลาดเพลงก่อนเลย ตลาดเพลงเกาหลี คือคิดว่าถ้ามันเอาสองเพลงนี้มาคุยกันเรื่องเกี่ยวว่า เพลงไหนที่มันติดหูกว่าก็จะเป็นเพลงวงของไอริสแต่เพลงมันติดหูกว่าเพลงมันดูแบบว่ามีคุณภาพมากกว่าแต่เรื่องคุณภาพของศิลปินทุกคนเรื่องของคุณภาพศิลปินให้ Baby Monster คือเหมือนว่าทั้ง7คนเนี่ยที่เดบิวต์ออกมาแล้วแล้วก็เป็นศิลปินที่แบบว่าพร้อมแล้วที่จะได้มาเดบิวต์พร้อมแล้วที่จะเป็นศิลปิน คือแบบว่าพูดตรงๆเลยนะในฐานะแฟนคลับ คือรู้สึกว่า Baby Monster มันพร้อมแล้วที่จะว่าเขาว่า เสียงสดร้องได้นะทุกคนแล้วก็ร้องแล้วก็เต้นดีกว่าเยอะเลยส่วนวงไอริสอะคือเสียงสดนี่มันยังสั่นคลอเหมือนว่าคนเป็นเด็กฝึกที่ยังไม่พร้อมที่จะมาเดบิวต์เป็นศิลปินเลยอะ คือเขายังไม่พร้อมร่างกายเสียงอะไรต่างๆเขายังไม่พร้อมที่จะมา เป็นศิลปินเลยทุกคนแล้วคือว่าจะถามอะไรจะเอาอะไรกับวงไอริส ถามว่าวงไอริสก็ดีเพลงอะดีมากคนแต่งเพลงคือจับจุดเรื่องของการตลาดเพลงเกาหลีดีมากแต่ว่า ถ้ารวมๆแล้วว่าเบมอนก็ชนะค่ะนะทุกคนเพราะว่า คือค่าย YG มัน คือเป็นค่ายคุณภาพกว่าหรือเปล่าไม่กล้าพูดเหมือนกันอันนี้ก็พูดในฐานะที่ว่าเราเป็น FC ทั้งสองฝ่ายเลยนะแต่ถ้าถามว่าถ้ามาสู้กันแล้วใครชนะก็น่าจะเป็นเบมอน แต่ไอริสค่าไปฝึกศักยภาพตรงที่ตัวเองล่อยหล่อสักนิดหนึ่งอาจจะดังก็ได้นะ ตอนนี้ก็ดังแหละ ก็เพราะทั้งสองคนนะคะไม่มีอะไรให้ติทั้งสองคนนะคะดีหมดแล้วทั้งสองวงนะก็รักกันนะพวกแฟนคลับไม่ต้องไปว่าไปทะเลาะกันนะคะทุกคนว่าแบบทั้งสองวงต้องเกลียดกันเพราะว่าเกิดการแข่งขันสูงในวงการเคป๊อปอย่างเงี้ยไม่ต้องคือแบบว่าเห็นคือเลื่อนผ่าน TikTok ใช่ไหมแล้วเห็นว่าแพรพาริตาทุกคนยังเต้นท่าของวงไอริสอยู่เลยนะก็แบบอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าไปโยงให้เขาตีกันเขารักกัน เขาจะบอกเขาเป็นเพื่อนกันเขาไม่ ได้มาตีกัน ตามนั้น ตามนั้น